เซอร์มาด้วยนะฮะ จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณ จ้าติดแล้วจ้าเอามาขอนแก่นไอ้ยา รุ่นน้อง ไฮโซที่สุดเขาบอกว่าคนเรียนขอนแก่นหน้าตาดีทุกคน นะฮะผ่านไปเร็วเนาะสองเพลงเนาะปกติเนี่ยถ้าลิศแบบไปโชว์ที่อื่นทั่วไปเนี่ยสองเพลงเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่วันนี้นี่ลิศรวบรัดมากเลยจริงๆนะฮะก็วันนี้ก็ มีความสุขกันดีเนาะ อย่างที่บอกงานส่งท้ายแล้วล่ะนะฮะ งานส่งท้ายของปิดเทอมนี้เฉยนะฮะก็ยังจะไม่ได้หายไปไหนไกลหรอกก็จะพยายามหาเวลามาเจอทุกคนให้ได้อีกเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันค่อนข้างที่จะยากแต่ลิศก็จะทำให้ได้จะหามาให้ได้นะ อุยตาย และบันไดสูงซะด้วย ขอบคุณฮะขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ จ้าขอบคุณฮะขอบคุณฮะ ครับขอบคุณครับ อ่ะนะฮะอย่างที่บอกเวลาเราน้อยเหลือเกินนะครับก็วันนี้นี่ครับก็ขออนุญาตนะครับส่งท้ายนะครับกับอีกหนึ่งเพลงนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลของริทเองนะครับทุกคนในที่นี้นะครับใครร้องตามได้อยากให้ร้องใครเต้นได้อยากให้เต้นส่งท้ายกับเพลงนี้ครับชอบก็จีบครับ บอกเธอได้แต่มองไม่รู้จะทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที แต่คนที่ไม่ตามไปกระทบคนดีผู้ชายที่อายเขาสงสัยอยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวชัวยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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  ว้าว นะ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  Oh yeah ถ้าฉันจากคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่ได้เป็นเธอรังรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเธอ ว่าเธอ คิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three แล้ว ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชัวชัวยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมพอเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วขอเสียงทุกคนกรี๊ดดังๆพร้อมกันเลยเลย สุดยอด อยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนที่มาอย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชัวชัวยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมพอเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ด้านนี้ร้องหน่อย ชัวชัวยอมพอ ชัวชัว ว่าเธอทำก่อน และช่วยหน่อยเธอและช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน
ส่งเสียงดังกับริทเดอะสตาร์เลย ขอบคุณริทมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอ้า กรี๊ดได้อีกทีริทเดอะสตาร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอบหน้าครับ1 ทุ่มครับเจอพี่โจโจอี้บอยครับกับสิงห์เหนือเสือใต้นะครับแล้วก็2 ทุ่ม 45ครับเจอพี่โจอีกหนึ่งรอบด้วย รอบนี้ขอบคุณลิศมากๆนะครับยินดีกับลิศหนึ่งทีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันรอบหน้า1 ทุ่มตรง
Station ที่จะสร้างประสบการณ์สุดเร้าใจ เติมเต็มให้ทุกชีวิตขับเคลื่อนไปกับพลังแห่งความเร้าใจไม่รู้จบ Where's your heart?